เห็นบ่พี่น้องนี่ <laughs> อืม
สดเอาเลยเนาะ
อืม
โอ้เด็ดขาดเด็ดขาด อืม
อืม
ขอพาขอพา
กันแท่นายขอทายก่อน อืม
ใส่บักหลวงเศร้าไปน้ำมันครับ
อืม เข้ากันเลย
เข้ากันน้ำพันตับคนนี้เนาะ
กินยำในแซมนั่นนะ มันคือจุเนี่ย
กินเช้าก็แซ่บกินแลงก็แซ่บ
ครับผม
ซอยจุ
ผ้าขี้ริ้ว กับตับนี่โอ้เข้ากันแฮง
โอ้ เข้ากันครับว่า
เป็นไง
อืม เข้ากันแฮง
อืมขมอำลำ
อืม
มาพี่น้องมา อืม นี่คันแทนาห้อง กับผ้าขี้ริ้วแล้วก็ตับ ห่อใส่กันนวล
เออ
มันยังอีกค่ะกับผมว่า
กินข้าวเคียงก็ชัดเจน
อืมอื ม
บรรยากาศแรงๆเนาะ อ่ะกัน มีลูกเขาจักหน่อยมีหมอลำจักหน่อย
อืมของกันพ่อครับ บ้านเท่าไหร่เนาะ
แม่น
เห็นเมนูนี่กินฮอดบ้าน
อืม ไปทางใดก็แซ่บ
ใส่ก็บัก
เนาะไปไปไปทางใดก็ม่วนเด้
แกงหอย มีน้ำใช้ติ่งดิ่งเนี่ยเนี่ยโอ้
เฮ็ดกันคัก
อืม ขอบคุณครับ โอ้แก้วนี่ก็ขมแซ่บอำลำดี สดน้ำมันอืม
มันดีแท้เด้ ดีแท้มันเลย
อืม
เข้ากันคัก
คักขนาดเนี้ย โอ้ ตับบลองไว้
เอาเอาเลย
อืมแซ่บเลยผมว่า
อืม ตับนี่บ่อันนี้ปานใดวะ
นี่พี่น้อง นี่เป็นไดเฮ็ดอวดตัวอู้หยดได้เลย
ถึงขนาด
อืม
เนื้อก็สดดีครับ มายามกันครับมันมีเคียงเนื้อมันก็ม่วนปานหยัง
อืม ขมลำลำ
เนื้อผมดีครับ ดีมันดีแท้เนาะ
อืมพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เนื้อเสือเด้อพี่น้องเด้อ นี่ย่างเสือครับผม นี่ โอ้คักเลยเข้ากันครับผมว่า โอ้ แจ่วมันขมดีครับพี่น้องมึง อืม นั่ง แจ่วมันขมอำลำแซ่บ โอ้ คัก อืม
มาตรฐานมาตรฐาน
อืม
ไปนำซอยไปนำเนาะ
เข้านะบรรยากาศเลย อืม เอาไว้คำใหญ่ๆเลย อืม
มันแง้มจังเต็มปาก เต็มคำ
เนื้อมันหวานนะครับผม
เออเนี่ยมันสดดีมันหวานดี
อืม เสียบๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้เพิ่นบ่มักตับปานใดพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆเอาโลด
อืม
น้ำแจ่วมันลงถึง อืม บอกตรงๆเลย อืม ครับ แจ่วฮ้อ
โอ้คักเนาะ สุดยอดเลย
อืม
มันดีงัวแท้นี่
อืม
มัน นี่เนาะ
ขมใช่ไหม
มันขมหวานนะ
อืม
ขมหวานมันบ่แม่นคือดี แนวอื่น
อืม มัน
มันดีขวดบ่ปานใด
อืม
แต่ดี แท้เขาเนี่ยโอ้ขมหวาน
นี่พี่น้องนี่
อืม
ใส่จังซี่เลย กับพริกตุ๋ยใส่กับแจ่ว โอ้ยแจ่วดีแท้ โอ้คัก อืม อืม
โอ้ครับ เข้ากันเนาะ มาทานมาทาน
อืม โอ้
อันนี้เราส่ำใดส่ำหนึ่งบ่
ครับอ่ะ ทุกร้านมาแสบหยาบ
อืม
อืม
โอ้มาตรฐาน มาตรฐานมาตรฐาน
อืม นี่อันนี้ผ้าขี้ริ้วพี่น้อง เอามาห่อกับตับ นี่เห็นเขาเฮ็ดกัน ก็สิแซ่บผมว่า แล้วก็ ใส่หัวหอมหน่อย อืม ซอยหอม นี่ ผมเห็นเขาเฮ็ดจังซี่นะพี่น้อง ห่อใส่ตับนี่ อืม น้ำมันตุ๋ยเจ็บแจ่วขี้เพียวขม นี่เห็นบ่ คือ เข้าทาง เดี๋ยวหน่อยมันเสียพี่น้องเลย อืม กำลังได้ที่ อืม
เอาเลยเนาะ
สบาย เบิ่งพี่น้องเบิ่งเสียมัน อืม เอาไว้ผู้หญิงก็ได้ แม่บ้าน
ตอนหนึ่งพอ
อืม เมียพี่น้อง เดี๋ยวว่า เออ มาพี่น้องบัดนี้ อืม หอนๆเลยนี่ คักขนาด เอาบาด
โอ้สุดยอดครับ
หอมๆเลยมันหอมขนาดนี้ นี่ เอา เดี๋ยวพี่น้อง
ครับ เนี่ย
เอาไอ้มันนำเลย
โอ้ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
แม่น
เข้ากันครับข้าวคั่วกับข้าวคั่ว คั่วมันตะบ้านเนาะคั่วเอง
คั่วเอง อืมคั่วเอง บ่ได้ซื้อตลาดตลาดมันออกใจ คิวๆหน่อยมันโดนมันแย่
แหน่จักหน่อย
ส่วนตัวนี้โอ้นี่ หมูมันมันมันน่ะประมาณแซ่บมันหอม เอาไปย่าง